ครับที่หายไปกัน ที่หายไปเก้าเดือนไม่รู้หายไปไหน <laughs> ซึ่งวันนี้ผมจะมา เออ นั่นแหละ ผมมาเก็บ เออตานะครับ ก็คือ Secret Mega Token ใน ในแท็กในเกมแท็กไม่มีชื่อนะ อ่ะลองหาเอง เกมแท็กไม่มีชื่อ ภาษาอังกฤษคืออะไร ลองหาเอง ลองหาเองนะจ๊ะ ซึ่งวันนี้ผมจะมาเก็บ เก็บ เอ่อ ตากันนะครับ อันนี้ได้ยากเพราะว่า มันต้องเป็นระดับ epic เท่านั้นถึงจะรู้ว่ามันทำยังไง แล้วต้องมันต้องผ่านยังไง ไม่มันก็ระดับคนผู้เล่นที่ epic ถึง legend ถึงจะตอบได้ว่ามันจะผ่านยังไง มา มาดูกันว่ามันจะเป็นอย่างไร ไปดู อ่ะเข้าฉากมานี้ เออเซลห้าสิบเอใครวะ ใครเอ่ย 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 เนี่ยไฟติดเลย เออ ข้ามข้ามข้าม ข้ามข้ามข้าม โอเค ข้าม โอเค ไป มาโห อันนี้คือโดรนนะจ๊ะ อันนี้คือโดรนใช่ไหม โดรนเนาะ อันนี้คือโดรนเนาะ อืม โอเค โอเค ไป let's จับ เออ ลอดรูได้ โอเคมา ให้เรา เขาน่าจะให้เรา อ๋อ นี่ไง นี่ไง ไอหมา น้องด็อกนะครับ น้องด็อก เอ้ย อยากกินหมาเอ้ย อยากกินหมา โอเค ฮะ ฮึบ เอื้อ อันแน่ โอ้ย ไออะไรด้วยเนี่ย <laughs> อะไรเนี่ย เดี๋ยวผมตัดต่อไปเลยนะ ตัดต่อ ตัดต่อ โอเค เสร็จทุกคน ต่อไปเราต้องไปที่ห้องที่ผมควบคุม A ห้าสิบ A อันนี้ให้ นี่ไง เออ เออ โอ้ย เอา <laughs> โดนล่วง เออเอาไม่โดนอีก เออ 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 หนึ่งชมไหมชมหนึ่งสองสาม อ่า ไม่โดน <laughs> อ่ะไม่โดน อ๋ออ๋อโอเค ชน เออ โอเค เร็ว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  เร็วเร็วเร็ว come on come on เจ้าหน้าที่ดูอยู่ เร็วเร็วเอ้ย โอเค ให้ไปทางซ้ายมือใช่ไหม โอเคไป โอเคไป โอเค ทางนี้เนาะ
To all inmates, please ensure you are back in your cell by the end of your ten minute break.
โอเค ฮึบปิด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  โอเคกดข้ามโฆษณา ข้าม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 โอเค โอเค อุ้ยกระเด็นเลย ไปตรงนี้ไปตรงนี้ใช่ไหม ฮึบ ฮึบโอเค ปังทำอะไร
What? Security! Wait, wait!
อะไรอะไรอ๋อสู้สู้สู้ไอ้นี่เหลือนไอ้นี่เหลือน
What? Huh?
เออ
Oh.
โอเคเข้าเรื่องกันเข้าเรื่องเข้าเรื่อง
I'm guessing you probably want to shut that thing down.
เคยคิดว่าคุณ อาจต้องการเปิดปิดสิ่งนี้เออซิสเต็มนั่นเอง
Honestly, I hate my job, so
Big Business I H Q อะไรนะ
whatever. Reactor is mainly comprised of three sectors.
ห้องระดับส่วน ใหญ่ประกอบด้วยสาม sector อ่ะ ฮะ
You are in communications.
อยู่ในห้องการสื่อสาร อืม
Those two little things on either side are airlocks.
อยู่ในห้องเล็กๆน้อยๆของจาน
They should let you pass to the other sectors.
โอ้ยถักอันพนัน
Unfortunately, you'll need a key card, but there's probably one lying around here anyway.
อือฮึ
Oh, I wouldn't recommend left bridge.
อ่ะ
It collapsed during a recent test. The coolant sector is mainly guarded, so it shouldn't be much of an issue.
อืม อือฮึ
Your job here is to redirect power and shut down the aerators.
อืม
This should trip our emergency systems and send an evacuation tram your way. That tram should take you to the turbine sector. I'm not over there much, but I rarely see anyone come in and out.
อือฮะ
You'll need to overload the turbines. High power and no coolant isn't great for the reactor. I don't know what they use to power that thing, but it's pretty sensitive.
อืม โอเคผม รู้
I put in my two weeks, but I'm not sure there's gonna be an H R by the time you're done.
อย่างแรก เราต้องโอเค bye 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 นะจ๊ะ
Peace.
bye bye นะจ๊ะ โอเค มา หยิบปืนใช่ไหมเนี่ยเออ อย่า อย่านะ อันแน่ แน่ไม่โดนกูล็อก ไม่โดนยิงล็อก โอเคโอเคโอเค อ่า แล้วโดนได้ไง แล้วมันโดนได้ไงวะนะเฮ้ยอย่า อย่านะอย่านะอย่าเลื้อนนะ เฮ้ยก็มาจะตำรวจจองตรงนั้นมา จุจุจุ จุจุจุ อ่าแน่ ฮึบ จังหวะเนี้ยยมกระหม่อม ว้าย โอเค โอเคโดนดัก <laughs> มาตัดต่อ โอเคขอจะผ่าน ไป ปิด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  come on come on เร็วๆ come on เร็วๆ ว้าว โอเค ไงต่อ อ่าฮะ เฮียโอเค อืม อือหือ มาถึงเวลา imposter ดูเวลา imposter ตัดไฟ ไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว ไอ้นั่นไป อันเน่ไอ้นั่นอะไร <laughs> ไอ้นี่งงไอ้เฮียนี่งง ไปแล้ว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  ฉันนอนไปแล้ว โอเค อันนั้นยังอยู่ แน่ เออ <laughs> ยอมกระหม่อม <laughs> ยอมกระหม่อมไม่ได้ <laughs> ยอมกระหม่อมไม่ได้อันแน่ ตัดไฟตัดไฟ ไปไหน มานี่ ไฟ รีบไปรีบไป รีบไปรีบไป ฮึบ นี่งงไอ้นั่นงงไอ้นั่นงง ไอ้นั่นงง เออเหี้ยเขามาหม่อม <laughs> ไม่ได้ผลอีกแล้วโอเคผมขอตัดต่อกัน โอเคก่อนได้ต่อไป <coughs> ไม่อุปทานไป เดี๋ยวตัว อือฮึ โอเค ฮึบ วายไม่ถึง จุ๊บฮึบเฮีย แหลกอ่ะ โอเคถึงแล้ว ทำไมมัน <laughs> ขออนุญาตนะติดอะไร ที่ฉันติดอะไรคะ หืม มันแหลกอะ มันแหลกมาก เออได้ยังได้ยังเออ ขอยังฮึบ โอเค ใช้งาน
Manual override of coolant power to tram initiated.
ไม่ถึง ผมพลาดตายแล้วเนี่ย สวยแน่ๆ โอ้ มันแหลกอะทุกคนมันแหลกอะ โอเค เราได้การผลิต โอ้ย โอเค มันแหลกอะทุกคนแหลกมาก แหลกจี๊ดเลย ผมตัดต่อกันเนาะ มาไม่เป็นไรโอเค ผมเริ่มหายแหลกแล้วใช่ไหม โอเคโอเครีบรีบรีบ hurry up hurry up โอเค โอเคต่อไปมันยาก ต่อไปมันจะยากเพราะเป็นการซ่อมโหยซ่อมเครื่องจักรยากมากเนี้ย ใช่ไหม บุการ spoil มันยากอะทุกคน โห หาย ต่อไปตับอืมผมดูจากในตัวตอแล้วโอ้โห ผมดูนี่ผมดูเขาเฉลยดิ <laughs> นี่ผมโกงเนี่ยฮะ <coughs> ต่อไป อันนี้ยากมาก ผมเลยหืมอันนี้ยาก โห แล้วผมได้ไม่เหมือนกับเขาเลยพอดี <coughs> ผมตายแล้ว แล้วผมตายแล้วไง แล้วพอดีผมตายแล้วไงพอดี ฮะ คือพอดีผมได้เหมือนไม่เหมือนเขาเลยพอดีอะ อ่ะ ไปต่อ อุ้ย ผมผมก็ตรงดีแล้วไปไหนต่อ ไปไหนต่อ ผมก็ตรงดีเลย ตรงนี้ใช่ไหม โอเค ยืนยัน
Manual override of turbine system.
ต้องรีบรีบรีบไปรีบไป ขโมยขโมยมัน
Attention. Code red. Coolant and turbine systems have catastrophic.
ไป ไปเออ แล้วไงต่อ โอเคอย่าอย่านะ โอเคโอเคอุ้ยฉากอลังการมาก <laughs> ฉากโคตรอลังการ หืมแหลกจัดหืม ค่อยๆไปเหมือนไปค่อยๆไปทีละเฟสแหละ โอ้โห หืม วิ ผมดูเขา spoil เนี่ยเหมือนมีคนต่อสู้ ต้องปล่อยมันในโรงโรงคุกนะ <laughs> เดี๋ยวนะ spoil ทำไมมันโหดจังนะ โห เดี๋ยว เยงอย่านายอย่าเจ้าอย่านะ หืม อุ้ย <coughs> โอเค อุ้ยโหดมากโหดมากอลังการมากคุย เฮ้ยเชียวเจอนี่ลองเจอนี่นี่ นี่นี่สเต็ปสเต็ปฉันนี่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 ฮึบเฮ้ยอ่ะฮึดแหลกมาก <laughs> คนแหลกเลย หืม แหลกกระทวน โอ้แหลกมาก ช่วยด้วย แหลกมาก ช่วยด้วย แหลกจัดเดี๋ยวเอาไปงั้นอ่ะ เดี๋ยว โอ้ยไปไม่ได้อีกตายแล้วผมตายแน่ๆตายที่นี่แน่ๆ ตัดต่อตัดต่อ เช่ทางออกทางออกโอเคทางออกผมเจอแล้วผมเจอแล้วโอ้โหก็เจอ เฮ้อ โอ้ย โอ้โห เอ๊ ผมหนีออกมาได้แล้ววู้ โอ้ my god โอ้ my god โอ้โห